สวัสดีเจ้า มาปะกับป้าน้องทำแล้วนะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย <laughs> วันนี้ป้าน้องจะปา อ่าวันนี้จะไปซื้อพลาสติก มืดกล้วยเข้านะเจ้าเนาะจะไปซื้อพลาสติกแล้วก็จะมาอู้ถึงเรื่อง อ่าข้อเปรียบเทียบ ของ อะอย่างก็ คดี คดีน้องชมพู่กับคดีแตงโมเนาะ มาอู้ถึงช่องสื่อ สื่อน้อยสื่อใหญ่เนาะสื่อนี่แหละสื่อทีวีสื่ออะไรอย่างนี้แหละ เฮาเดี๋ยวนี้เฮามาอู้ถึงช่องอ่าเฮามาอู้ถึงเรื่องคดีก่อนเนาะเจ้าเนาะไอ้คดีของแตงโมกับน้องชมพู่ อ่าคดีของแตงโมนี่มันเป็นคดีใหญ่ คดีใหญ่คนรอบๆตัวเปิ้นก็มีเงินมีชื่อเสียง แล้วก็แล้วก็ เอ่อคนรอบตัวมีเงินมีชื่อเสียงแตงโมเปิ้นก็เป็นดาราเนาะมีเงินมีชื่อเสียงเนาะ เออมันบ่เหมือนคดีของชมพู่ชมพู่นี่มันเป็นคดีบ้านๆอืมมันแตกต่างกันตรงเนี้ยคนคดีของแตงโมแต่ละคนที่รอบๆข้างแตงโมน่ะ มีเงินมีชื่อเสียงกันทั้งนั้น เวลาอู้อะอย่างไปคนก็ฟังของล่ะมีคนฟังล่ะ ในส่วนคดีของลุงพลนี่มัน อู้อย่างไปมันก็บ่ฟังเพราะมันเป็นคดีแค่บ้านๆเนาะเจ้าเนาะ เป็นคนบ้านคน คนทุกคนโจรเนาะเจ้า อ่าทีนี้ก็จะว่าก็ได้พอข่าวที่ตามที่เขาได้พอข่าวที่ข่าวที่เปิ่น เอามาลงล่ะใน ในสื่อนั่นล่ะในอย่างก็ข่าวช่องทีวีทีวีแต่ละแต่ละช่องนั้น อืมเขาเอาไปลง ลงแล้วแล้วก็มีคลิป คลิปหนึ่งอย่างก็ อ่ามึงเกาเหรออ่ามันว่าจะนี่เนาะมึงเอาที่ทีวีเปิดเอาไปลงนะมึงเกาเหรอ แล้วเปิ้นก็บอกว่าคนที่อู้อ่ะ คนที่อู้เป็นของลุงพลลุงพลเป็นคนอู้ แล้วคนอ่านข่าวนี่ก่อนที่จะอ่านข่าวนี่มันบอกฟังก่อนก็ว่าจะได้เนาะบ่พอในคลิปก็ว่า เรื่องมันเป็นอย่างไรอย่างไรเสียงไผ่ลุงพลเป็นเสียงน้อย แล้วก็ไอ้คนที่ว่ามึงเก่าเหรอ อ๋ออันนั้นน่ะคนคนท่าตีท่าต่อยล่ะท่ายุท่าแย่นั่นน่ะเปิ้นเสียงใหญ่ แล้วคนอ่านข่าวก็เอาไปลงแบบนั้นน่ะความจริงมันบ่ถูกเนาะมันต้องพอก่อนว่าเสียงของไผมันจะแยกแยะบ่ถูกครั้งแรกมาก่อนนั่นนะ ตอนข่าวลุงพลใหม่ๆนั่นนะก็มีแล้วช่องทีวีช่องหนึ่งบอกว่าลุงพลเป็นไบโพล่า อืมไอ้เฮาตอนนั้นเขาก็ยังว่า ห้าสิบห้าสิบไบโพล่าแต่ก็แต่เฮาหมู่เนาะ แล้วบัดเดียวนี่ นี่ครั้งที่สองแล้วนี่บอกว่ามึงเก่าแล้วความจริงความจริงมันก็หลายครั้งแล้วแหละแต่ว่านี่มันหันชัดที่สุดน่ะ มึงเก่าเหรอน่ะ ทั้งๆที่ได้ยินคลิปเสียงอ่ะลุงพลอ่ะสวัสดีครับ ผมไม่อนุญาตนะครับเพิ่นก็อู้จัดเหมาะแล้วแหละ แต่ไอไอไอตัวนี่คนมาเตือนเพิ่นก็อู้จัดม่วนนะน้องแอนแฟมิลี่ คุณนาทีมาเพิ่นก็อู้จัดม่วน แล้วไอ้นี่แหละไอ้ไอ้คนที่มาบุกรุกนี่แหละมันอู้บ่ม่วนใส่เปิ้นมันพยายามจะยุแย่ใส่เปิ้น อืม แล้วจะนี่วะ สื่อเนาะ แต่ว่ามันโชคดีอย่างที่ว่าลุงพลเรื่องของลุงพลมันเกิดมาในยุคดิจิตอล ในยุค YouTube เนาะเจ้าเนาะ ถ้าว่าเป็นยุคตะกอนนะ สาวสามสิบปีตะกอนนะ ลุงพลนี่มาเดียวนี่ <laughs> กล้องหลุด ถ้าว่าเป็นในยุคตะกอนเนาะถ้าว่าลุงพลเป็นอยู่ในยุคตะกอนนี่นะ สามสิบ สามสิบสาวสามสิบปีตะกอนนี่นะ อ่ะป่านนี้ก็นอนในคุกนานแล้วแหละ นี่ยังดีว่ามันอยู่ในยุคนี้ยุคโซเชียลถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเปิ้นจะ มียูทูบเบอร์เนาะเพราะว่าเฮาบ่มีชื่อมีเสียงบ่มีเงินมีทองเฮาบ่มีบ่มีหยังก็บ่มีเสียงที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับไผเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวมีมีเสียงที่ไปพอต่อล้อต่อเถียงกับไผอย่างนี้ที่ว่ามียูทูบเบอร์แวดล้อมตัวเปิ้นเนาะ ก่อน ถ้าว่ายูทูบเบอร์มันช่องน้อยแต่น่ะเขาจะไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ก็บ่ได้เหมือนช่องทีวีอย่างทั้งหลายก็บ่ได้เลยเนาะ เออยูทูบเบอร์นั้นเป็นช่องน้อยแต่ว่าถ้าว่าเสียงเสียงน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะถ้ารวมตัวกันเป็นสิบเสียงสาวเสียงแบบนี้มันก็สามารถดังขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะเจ้าเนาะ อืมยังดีละเป็นอยู่ในยุคนี้ถ้าอยู่ในยุคก่อนนี่บ่ไหวละ ยิ่งกว่าแพะกันน่ะ เดี๋ยวขนาดยุคนี้เขาก็จึงหันหันอยู่แล้วว่าเป็นแพะ เฮ้ย มีแต่ข่าวแต่ข่าว ตัวถ้าบ่สู้บ่สอบ ตัวบ่บ่นับถือพญานาคตัวก็บ่ต้องมา ก่อนเนอะ ฮัลโหล Tak ada. Hmm. Petang lagi. Hmm. Ya, ya, ya. ถ้าตัวบ่ชอบก็บ่ต้องไปหาเปิ้น ก็ต้องฮู้อยู่แล้วว่าตัวตึงบ่ชอบ มันต้องมีคนจ้างมาอยู่แล้วเนาะไผที่ใดจะ จะมาเสียเงินฟรีๆน่ะ พอเหรอจากจากอันอย่างเพชรบุรีมา สมมุติล่ะแต่ก่อนแกแกเป็นคน เป็นลูกน้องหมอปลามเจกะ เออถ้าว่าแกมาจากเพชรบุรีหรือว่ามาจากกรุงเทพอีนั่นน่ะ ค่าน้ำมันมันหมดไปแต่ใดแล้ว ค่ากินอีกอะ ค่าที่พักอีกอะ มันก็ต้องมีคนจ้างมาแหละ ถ้าแกมาแค่หวังแค่นั้นนะ ฮะ คงไม่ใจร้ายมันละ อืม ว่าจะบะอู้บะอู้ก็อดอู้บ่ได้ อะอย่างจะได้ปะล่ำเหลือ สื่อก็ได้ สื่อใหญ่ก็ได้ สื่อน้อยก็ได้ <laughs> เออ ฮู้แล้วว่าเป็นสื่อนี่ป้าน้องบัดดูทีวีมาเป็นสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่ป้าน้องเริ่มเล่น Facebook แต่ก่อนเริ่มมีโทรศัพท์แต่สมัยก่อนอะ เออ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  อืม ถอยก็ถอย บัดดู โทรทัศน์มาบัดดูทีวีมาจะเป็นสิบปีละเมื่อก่อนนี่บัดดู เพราะว่า เฮาเฮามีโทรศัพท์แล้วเนาะแล้วเฮาก็ได้พอใน YouTube อยากดูข่าวอย่างก็กดเอาข่าวทุกช่องมา เอาข่าวทุกช่องป้าน้องจะไปอ่าติดตามหมดทุกช่องข่าวทีวีนั่นนะ เออแต่เดี๋ยวนี้พอได้ยินเรื่องไอ้ไบโพล่าโพล่านั่นน่ะเมื่อครั้งแรกตอนข่าวลุงพลนี่แหละป้าน้องกดออกหมดเลยบ่เป็นข่าวบ่เป็นนั่นผู้ติดตามช่องไหนสักคน ช่องไหนไหนป้าน้องเอาออกหมดบ่ฟังเลย เวลาเขาฟังบ่ใช่ฟังข่าวเรื่องของคนอื่นที่บ่ใช่เรื่องของชมพู่นะ เขาฟังข่าวเรื่องของของคนอื่นนี่ อ่าป้าน้องก็ก็คิดในหัวนะคิดว่า พยายามในหัวนะป้าน้องคิดว่าเอ้ยขนาดเรื่องของชมพู่มันยัง เขาติดตามมาขนาดนี้มันยังบัดตรงเนาะแล้วเรื่องของคนอื่นมันจะตรงเออป้าน้องก็คิดอย่างนี้ <laughs> ขนาดเรื่องคนที่เขาติดตามมันยังบัดตรงอ่ะ แล้วเรื่องของคนอื่นที่เขาบัดติดตามแล้วมันจะตรงก่อ ป้าน้องก็คิดอย่างนี้ป้าน้องบัดติดตามให้ซักคนเนาะ <coughs> ติดตามผ่านสักคนพอพอในยูอัน YouTube ช่อง YouTube ดีกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องน้อยช่องมันมีชื่อเสียงช่อง ที่อันคิดว่า ชื่อเสียงเป็นน้อยกว่าช่องทีวีอีตนามาได้ช่องใหญ่เหมือนทีวีอีตนา อย่างน้อยเขาก็ได้พอเหตุการณ์จริง ของจริง เรื่องจริง มีไผปรับปรุงแต่ง ถึงแม้ว่าจะถ้าว่าจะมีอันช่องบางช่องที่เปิ้นจะปรับปรุงแต่งก็อย่างก็ก็มันก็บันนัก เหมือนนั้นช่องทีวีอะเนาะ อืม ปวดหัวไอ้พวกนี่ อู้ข่าวกับบัดตรงหล่องตรงรอย ฟังกับบัดตรงหล่องตรงรอยเปิ้นมีหลักฐานเนี่ยถ้าว่ามีอย่างมีอย่างเปิ้นเปิ้นก็เอาหลักฐานมาสู้กันเลยเนาะ เอาหลักฐานมาสู้กันเลยเรื่องมันจะเป็นยังไง วันนี้มากาดเจ้าปะโต เมาหัวเรื่องเรื่องอันชมพู่ <laughs> ข่าวชมพู่ข่าวอีแม่อีน้อง มาเดี๋ยววันนี้มันได้ว่าแม่อีน้องละวันนี้ว่าข่าวหมอ ว่าอันเรื่องของคนอื่นหมอ โอ้ย อืม ถึงร้านแล้วถึงร้านว่า <laughs> ถึงการแล้วนะเจ้าเนอะ <laughs> จะไปซื้อพลาสติกเดี๋ยวซื้อของอาหารการกินซื้อกับข้าวด้วย อู้ไปอู้มาก็ถึงร้านพอดี <laughs> ถึงถึงยิตาพอดี ขอบคุณจันนะขอบคุณจันหลายนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้าวันนี้ป้าน้องออกมานอกสถานที่สักหน่อยนะเจ้าอันอันอย่างก็ยอดวิว ยอดวิวมาถึงตั้มเดียวไม่ได้จะได้เปิด ไม่ได้จะได้เปิดอันอย่างก็ เปิดสร้างรายได้ก็บ่ฮู้มันน่ะ ผู้ติดตามนั่นถึงแล้วยอดวิวมาถึงยังแฮม สองหมื่นชั่วโมงสองเอ้ยสองพันชั่วโมง <laughs> ยังแฮมสองพันชั่วโมงบ่ได้มันจะถึง ไม่ได้มันจะถึงสี่พันชั่วโมงก็บ่ฮู้ยังแฮมถึงสองพันชั่วโมงช่วยกันพอ ช่วยกันนะอย่างก็กดไลค์ช่วยกันพอวิดีโอป้าน้องหลายๆนะเจ้าป้าน้องจะได้เอาไปสร้างรายได้สักครั้งหนึ่งอย่างอยากรู้ว่าเขาได้รายได้เขาอ่ะต่อเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนน่ะมันจะได้สักต่อได้อยากคนมาเรียกว่านะราซ่อให้เนาะถ้าเป็นคนไทยหน่อยอยากชิมเงินเดือน YouTube ของเขาก่อนแรก <laughs> ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย